เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ จะได้ถวายจตุปัจจัยนะครับ เด้อ ในงานเจริญพระพุทธมนต์ขึ้นบ้านใหม่นะครับ โยมพ่อสุรพล แม่สวาทนะครับ บุญทศนะครับ เป็นโยมพี่สาวโยมพี่เขยพร้อมญาติพี่น้องนี่นะครับ
เออ บ้านเฮา ออกมา เอาไป บ้างไปทุ่ง เรียนย่างไปอัน หนึ่งบ้านนี่ มันไม่แห้งไงเลย ส่วน เดี๋ยวคนคุณเยอะหรอก เล่าให้ฟังเล่า มาเพื่อจะคิดว่าต้องกล้าไปอันคุณ
มันไม่บอกหรอกครับโอ้
เดี๋ยวคนคุณเยอะหรอก
ผู้ว่าไปให้อยู่บ่คนไป คนคนที่เราเชื่อ
คนคุณเยอะ
ที่มาให้ตัวใหญ่แต่บ่เนาะบ่คน
คนคุณเยอะ คนคุณก็รวบพักเยอะหรอก
จำได้ว่าอาจารย์ปูมาแต่อุดรได้นี่
ก็เลยเฮ็ดไปแต่ ป้าคุณละมันเมตตาคุณละ
เออ นี่รู้เรื่อง
ไปเรื่อยว่าการอย่างพูด
ถวายพระครูกับอันนั้นที่เอออันเป็นซ่องเหลือเด้ ถวายอาจารย์พระครูเนาะ
บ่เคยคิด
จำได้บ่หลวงพี่ปูมาแต่อุดร ที่เฮาไปงานเพิ่นนั่นมัน
สาธุบุญกฐินไปเนาะค่ะเนาะ
หยาดน้ำเด้อเตรียมหยาดน้ำเด้อ เกี่ยวไว้
น้ำเอาในใจบ่บาย
ไม่เตรียมน้ำ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย หาเนี่ยกวดใส่ที่ละ กวดใส่ผ้านี่ก็ได้เอา
เนาะ
จับน้ำกันเอาเด้อวัน
บ่ค่อยว่ามาบ่ได้แล้ว
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเป็นกรอบก่อน
โอ้ เตรียมน้ำก่อน
แต่เอาเกี่ยวมาวัน
ได้แล้ว เตรียมได้พูดดีกว่ามัน
เอา
มันฮ้อน
สามสี่ห้าญาติพี่น้องนะครับ กราบอาราธนาคณะสงฆ์นะครับ มาเจริญพุทธมนต์ในงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ เจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถวายปัจจัยนะครับ จากนั้นคณะสงฆ์ก็จะได้ให้พรนะครับ กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้แก่บุรพาชนบุรพาจารย์ญาติพี่น้องนะครับตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสเมตโตสัพเพปุเรนโตตังกปายันโทปนาลโตยะถามณิโชติระโส
และสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ
ยะถา
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ลาวังสติวะพยังสุขังพลังสิยายุจวันโน โภ คังวุฒิจยาสวาสัตวาสาอายุจติวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสสะโสติ ภวันตุเต